ให้เกษตรกรเนี่ยปลูกต่อพันธุ์ได้ครับและเป็นพันธุ์แท้ครับ ครับแล้วก็ราคา ถูก คุณภาพดีกรรมนะครับอย่างเช่นเรื่องของหอมแดง
ท่านครับต้นต้นต้นทุเรียนต้นนี้เนี่ยพันธุ์นี้มันเป็นยังไงนะ
เอา
ป้าได้นะครับชาหอมแดงนะครับอันนี้เป็นส่วนผสมระหว่าง
ต้น
อ๋ออันนี้พันธุ์ใหม่
ครับ
ทุเรียนพันธุ์ศรีสะเกษสองสามแปดสองร้อยสามสิบแปดปี
อ่า ครับ
เนื้อเนื้อหอมแดงแล้วก็ดอกกาแฟนะครับลดความดัน ครับ ในอีกสามเดือนเราก็ชิมนะครับ ท่านผู้บริหารชิมได้นะครับ
แรงบันดาลใจเลยครับ
เป็นสิ่งที่ สร้างความแตกต่าง แล้วก็ทำสิ่งดีๆให้ชาวจังหวัดศรีสะเกษได้ใช้ แล้วก็เพื่อความยั่งยืนนะฮะราคาทั้งราคาแล้วก็เรื่องของ การค้าการขายจะได้มีความมั่นคงยั่งยืนแล้วก็ร่ำรวยกันทุกคน
ครับ คือตอนนี้เราหาอัตลักษณ์ในเรื่องของพันธุ์ทุเรียนศรีสะเกษ นะครับที่จะเป็นพันธุ์อัตลักษณ์เฉพาะพื้นถิ่นเนี่ยโดยทางท่านผู้อำนวยการศูนย์วิจัยพืชสวนและทีมงานได้ศึกษา นะครับแล้วก็ได้ทำงานหาเอกลักษณ์ซึ่งก็ใช้ระยะเวลามาพอสมควร
ครับประมาณ
หลายปี
ห้าปีครับ
ห้าปีนะครับเราก็เจอว่ามีลักษณะเด่น ซึ่งทุเรียนพันธุ์นี้เนี่ยจะให้เปอร์เซ็นต์เนื้อที่สูงกว่านะครับแล้วก็แตกต่างจากพันธุ์เดิมมีความกรอบกว่านะครับเนื้อแน่นแล้วก็เก็บได้นาน นะสีสม่ำเสมอนะครับรสชาติก็เป็นอัตลักษณ์ของตัวเองโดดเด่นนะครับซึ่ง ก็ตอนนี้กำลังอยู่ในการที่จะทำพันธุ์นะน่าจะต้นปี นะเราจะได้
ขยายขยายปริมาณมากๆ
มากแล้วก็จะเป็นของขวัญให้กับคนศรีสะเกษ ในการที่จะให้เป็นคนได้มีโอกาสได้ได้ปลูกก่อน นะเราเราก็คาดว่าจะใช้ชื่อว่าเป็นทุเรียนพันธุ์ศรีสะเกษสองสามแปดนะฮะซึ่งเป็น เปิดตัวในช่วงการฉลองสองสามแปดปีจังหวัดศรีสะเกษอัตลักษณ์อัตลักษณ์ที่โดดเด่น
ครับอัตลักษณ์ที่โดดเด่นครับสีสวยครับ
เฉพาะพืชสวน สีสวย
จำนวนประมาณเท่าไหร่ครับที่จะทำแจกครับท่านครับ
สองพันครับ
สองพันต้น
สองพันต้นใช่ไหม
สองพันกิ่งครับ
จำกัดไหมครับต้องพื้นที่ตามเอ่อไอ้สี่จังสี่สามสี่อำเภอนะครับ
ครับ
อ่าปลูกปลูกได้ครับปลูกได้ทั้งจังหวัดเลยครับ
ปลูกได้จังหวัดใช่ไหม
ครับ